จับก้นพ่อแหลมมันบอกให้จับก้นแต่หนูจับแล้ว นะ จะหล่นอ่ะ โบนัสยังไม่มาเลยพี่โบนัสอยู่ไหน
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ด้วยวิธีมีทานบารมีเป็นต้น
จับไป
และ
นี่หลบแถวนี้หน่อยเดี๋ยวให้คนลง
ที่ได้กล่าวมาแล้วว่าเป็นพญามารที่อาฆาตชอบไม่มีการเกรงอกเกรงใจ และก็เป็นอิทธิร้ายยิ่งกว่าหมู่มารทั้งหลายอีก ในข้อนี้ ก็คือ ช้างนา
พูดแหลมนี่
แทงพระพุทธเจ้าเพื่อให้ตายหรือเหยียบพระพุทธเจ้า
ตรงนี้เป็นบันได
ใช่คนลงบันไดก็ได้ว่า
แล้วคนจะอยู่ตรงไหนบีบีเวลาวาดรูปคนก่อน
ขีดเส้นตรงระเบียงทำไมล่ะ
เดอร์ แทนแทนไรเดอร์อึล่าเหรอครับ
วินอย่าช้าวินอย่าช้า
เนื่องอยู่กับปฏิปทาของพระยสงฆ์ดีหรือเสียจะเป็นอย่างไรเช่นนึกเรื่องการพนันอยู่ตลอดท่านติดอยู่ในใจ ในเบื้องแรกอาจจะไม่เล่น ตกไปในทางบาปแล้วก็จะพอใจยินดี เห็นว่าเป็น
เร็วๆบูมบูมมัวแต่นั่งมอง
เนี่ยอ๋อนู่น
แจงครูแจงไปเอา
แหลมค่ะ
ครับ
ผมผม ยืมยืมมุมก่อน อัดเส้น เหยียบหน้า
เป๋าปองเอไม่มีเหรอ ปองเอหาดูซิเพราะว่าครูให้
อะไรกี่นาทีครับ สิบนาที นิดเดียวเองนี่ใช่ไหมครับ อ่าครับ
ผู้แหลมครับใส่กันนะครับ
เออครูนั้นครูให้แล้ว
โอ้โหมันอร่อยสุดยอดเลยเหรอ
อ่าเนี่ยตรงสีน้ำ
ปากแดงเหมือนไปกินเลือดใครมาเลย
เอา ช้าๆนะตัดเส้นไม่ดี มีค่ะคุณนกมีกระดาษสำรองมาในกระเป๋ามา
สี่ขวบ เก้า
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
เฮ้ย มันจริงแล้วหวานมากเลยมาถามคนนู้น
เฉาก๊วยเอาให้พี่เพชรให้พี่เพชรป้อนพี่เพชรหน่อย
อืมนี่ไม่เอาแล้วเก็บเป็นไม่ให้อ่ะ
น้องรัก กลุ่มหนุ่มเนื้อทองเหรอนี่
รีบทำดิเดี๋ยวก็อด
ตัดเส้นเลยลูก
เออเดี๋ยวค่อยมาเขียนตรงนี้ก็ได้ แต่เราไปใจเข้านะ
ลูกจันรีบเร็วลูก
อะไรดี
ทำยังไงอะกดดันดิที
เร็วแทน ครับ มันอร่อยเย็นชื่นใจเหรอพี่แบม
อร่อย อร่อยมาก
อ่าไปลงสีน้ำได้ลูก
นะครับมีจุดมุ่งหมายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์รู้จักไหมว่ากรุงรัตนโกสินทร์คืออะไร ครับ ใช่ครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงเก่งเรื่องไหนครับ ยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับในรัชกาลที่ห้านี้มีพระราชกรณียกิจอะไรดังๆบ้าง
รัชกาลที่เก้าชื่อยาว
จริงๆแล้วรัชกา ที่เก้าสั้นที่สุดนะคะ
ค่ะ
อยู่ใน
กำแพงหรือยืนที่
อ่าไหนลองตอบสิคะพื้นทางด้านล่างเป็นอะไรเอ่ย เอาเงียบกริบเลย จุดแสดงถึงที่ตั้งของทั้ง สิบสอง ชุมชนนะคะอ่ะเมื่อพี่ก้าวเท้าขึ้นนี้ขึ้นมายืนบนจุดวงกลมนี้อ่าไม่ขึ้นเลย จะมีข้างหลังนะคะและสวมหูฟังค่ะ บริเวณเหนือหูฟังก็จะมีแผ่นทองนะคะเราสัมพันธ์แผ่นทองก็จะมีอาจารย์เผ่าทองทองเจือไว้กับอีกสองงานนะคะ ในส่วนแรกเราจะมารับชมส่วนต่างๆภายในพระบรมมหาราชวังจากเวทีทางด้านหน้ากันค่ะ
ความวิจิตรงดงาม
ที่เรามาจากชั้นหนึ่งนะครับ
ของพระบรมมหาราชวัง
มันเป็นลิฟต์พาเราขึ้นมาข้างบน
คือพระอิสริยยศ พระอิสริยศักดิ์แห่งพระมหา การเวลาที่ผ่านมากว่า สองร้อย ปี เปลี่ยนแปลงพระบรมมหาราชวังไปตามอารย
จะหกขวบแล้ว สามปีขึ้นไป หนูเจ็ดขวบ สาม
แปรเปลี่ยนไปและรับรองพระราชอาณาจักรมาตลอดจน
ของห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามนะคะบนสุดของหลังคานะคะ ส่วนทางด้านหน้านั้นนะคะส่งมาให้ได้รับชมค่ะ
เมื่อพุทธศักราชวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เห็นไหม
วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเข้า
เปลี่ยน อ่ะเต็มชุดเลย
โดนจับผลทางด้านในทำโทษวัตถุการแสดงทุกชิ้นในเข้าได้ค่ะแต่เกินสิบ ได้จำได้ไหม จริงค่ะและเป็นคนโปรด
พวกเจ้าจะต้องปิด
วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์และก็ไม่ถูกไหม หกเท่านั้นนะคะส่วนสาวชาวบ้านนั้นจะไม่มีใช้นะคะ ถีพิฐานโดยจะนำผักผลไม้มาแกะสลักเพื่อให้เกิดความสวยงามติดกับนาฬิกาก็คือขนมกงนะคะส่วนคนโลเล็กๆนั้น เรียกว่าวิมานพระอินทร์นั่นเองค่ะ ส่วน อ่า อ่าค่ะอันนี้ก็คือค่ะ เอ็นหลังพิงกำแพงรอบ
ดูระพัง
ยา ถ้าจะเชื่อง
แสดงว่าจำกันได้หมดเลย งั้น ไหนตัวไหนตัวร้ายอ่ะ
เรียนเป็น
อ่าและ
อยากพักได้ไหมคะ นี่ เฮ้ยโอ้ ไม่อยากมานะ
ห้องถัดไป
น้ำติดแอร์ด้วยเหรอ
เด็กๆเชิญห้องนี้เลยครับห้องนี้นะครับเป็นพระราชพิธีเพื่อของขวัญนะครับกำลังใจแก่เกษตรกรใช่ครับตรงนี้อ่ะเด็กๆว่าตรงไหนเป็นข้าวครับแล้วก็หนึ่งรูขุมขนเด็กๆลองดูสิครับมีขนขึ้นตรงไหนครับได้ครอบครองช้างในปีนี้นะครับจากศูนย์ส่งวิทยาการ
สถานีรถไฟกรุงเทพมีสถานี
เป็นข้าวกับข้าวนะคะแล้วก็แกงสมัยโบราณแล้วอันนี้ก็
<laughs>